น้องๆครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาคว้าเงินรางวัล Squid Game กันวันนี้เรามากับใครบ้างพี่นาย
ไม่มีพี่ดี
พี่ดีไม่ได้มาใช่ไหมวันนี้พร้อมอย่างถ้างั้นเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ วันนี้เราใส่หมายเลข456เอาเมื่อกี้มัน333ไม่ใช่เหรอคุณ
เขาเปลี่ยน แล้วเนี่ย
<laughs> เราใส่หมายเลข456นะ
456ทุกคนนะ
พี่นายเบอร์อะไรครับ
เบอร์ผัด
106เหรอ โอเคมา
พี่นา
พี่นายอยู่ไหนเนี่ยนั่นไงนั่นไงเดินทำไมเดินวนกันไปกันมา5คนครับ5คน
เข้ามาแล้ว
มาตามพี่นายไปนี่ไง นั่นแหละเข้าห้องนี้เลยครับ5คนโอ้โห สุดยอดครับ
หนุน
เราใช้เวลาเร็วมากนะครับน้องๆเหลือเวลาอีกเป็น10วิ
เบ
ผลักกันทำไมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาคุณเขาอย่าไปผลักเขาสิ เฮ้ย มีคนโดนยิงด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ ตอนได้ไหม ยอดพี่โต
รอบที่1ผ่านไปแล้วนะครับเรารอดมาได้นะครับเราจับคู่กันไว้
กูได้กูดีกูกูกูได้ กูได้เลยได้ด้วย
เอ้ย
ดูได้เลยได้ได้เลยเลยเลยได้เลยได้ได้ได้
อะไรครับ
กูกันได้เลยได้เลยเลย
เราจับคู่มา5คนเหมือนเดิมอุ้ยพอดีเลยนี่เราอยู่ใกล้กันเราเข้าไปเลยครับนี่แหละ
เลยได้ คนนี้
นี่แหละโอเค อีกคนนึงอีกคนนึง
พี
เอามาแล้วปิดโอ้โห
เร็วกันละกูเร็วกันละ
รอบ2เราผ่านอีกแล้ว
หนูเคยผ่าน กูกินเด็ด
ต่อไปรอบที่ 3
กูได้จ้ะกูกระดาษชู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 
มา ป๊าป๊าว่านะรอบนี้ผู้เล่นยังเยอะอยู่เลยอ่ะ อุ้ย 2พี่นายพี่นาย
ทุกคนพี่นาย พี่นายมาทางนี้
พี่นายคุณเขาไปครับเข้าห้องเดียวกันเลยโอ้โห
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดดับเบิลมุม
ไหนอะพี่นาย
นี่
พี่นายใส่หมายเลขอะไร
มาเย่
456เหมือนกันเหรอ
มาทุกเขาเปลี่ยนให้ยอมเป็น4 5 6ทุกคน
อ๋อเขาเปลี่ยนให้เราเป็น456ทุกคน
บ้าของ ยากมาก ต
เหลือกันกี่คีนครับตอนนี้ โอ้โหก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ยังเหลือเยอะเลยอ่ะ
หนูจะเห็นหัวน้อยๆใครก็ไม่รู้
ป้างงไปหมดแล้วเนี่ยใครมีดาบกันเนี่ย
หนู
คุณเขามีดาบพี่นายไม่มีดาบนะ
ไม่นะ ดูยากมาก
เหมือนกันเกิน
ทุ
2คนเหมือนเดิมครับ2คนเหมือนเดิม
ขนาดนะ
เฮ้ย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 โอ้ยแย่แล้วพี่นาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ หนูเลิกครับหนูเลิกหนูเลิก
พี่นายรอดไหม โอ้ยมีคนเดินตามเรามานะครับทุกคน
มันมีสามคนอยู่ข้างๆกัน
อ๋อ พอมันเต็มปุ๊บประตูมันจะปิดเองเลยใช่ไหมครับ พี่นายก็รอเอ้ยเข้าผลักคุณเขา
มันก็ผลักเขาอะโง่
โอ้โหเรามารอดมาได้ถึงรอบที่5แล้วนะ เต้นใหญ่เลย นอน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  ป๊าป๊าว่านะรอบนี้นะ3คนแน่ๆเลยเพราะว่าเลข3ยังไม่ออกเลย
ไม่รู้อะ ผมว่าติด
เราจะต้องดูไว้นะว่า
ตึบ
พี่นายอยู่ไหนอ่ะโอ้1คนโอ้1คนมันก็ง่ายดิเฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนมีจำนวนห้องเกินจำนวนห้องไม่เกินหรอก
วิ่ง
คนมีไม่เยอะ ทุกคนต้องรอดหมดแน่ๆเลยเพราะว่ามัน1
ไม่มีใครอยากตายได้ยังไม่เข้าห้อง ถ้าหนึ่งของเขาก็มาเข้าห้องไม่เข้าห้องด้วยกันเพราะว่าเขาไม่อยากตาย
คุณเคยรอดไหมครับ
โลด
รอดครับ
ก็ห้องมันไม่พอไงไม่พอกับคน
พอ
ไม่พอมันจะยัดเดินยัดเดินยัดเดินเหมือนไอ้เจ้าเด็กคนนี้
นะ ทำอะไรคุณ
เก็บไข่เขาอยู่
เก็บไข่
เก็บไข่ของเขา เก็บไข่เก็บเขา
ไม่กำลังรวมตัวนะครับ
รวมตัวกันไว้ใช่เราต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้กับคนอื่นด้วย
ทุย
3คน3เอาใครดีใครดีเฮ้ย มาพวกเราอยู่ทางนี้ปึ๊บ
ทางนี้พวก
ทางนี้
เอามาโอเค
เรา
เยี่ยมมาก
ไม่ใครโดนนินจ้ะ
ใช่คนเดิมไหมเนี่ยคุณใช่คนที่อยู่กับเราเมื่อกี้เปล่า
เขาไต่เว้นไปอันนี้ไม่ได้ไต่เว้น เขา
อ๋ออย่าไปผลักเขานะ
เต็ม แต่เขาผ่านหนูเขาผ่านด้วย
เหรอ
<laughs> พาพี่นาย ไม่ได้ผ่านเขาแต่มันไปก่อน
ใครกระเด็น
ทำไม
ตอนนี้เหลือน่าจะประมาณกะด้วยสายตานะป๊าป๊าว่าประมาณ10คน ตอนนี้เป็นรอบที่7แล้วนะครับ เหลือแค่10คนเท่านั้นเองใครจะเป็นคนได้เงินรางวัลไป
หนูกับพี่นาย
หนูกับพี่นายเหรอ
เพราะว่าผ่านมาทุกเว็บเลย
รอบนี้ต้องประมาณ3โอ้4คน นี่ไงนี่ไงนี่เลยพวกเราอยู่ใกล้กันอุ้ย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 
พิบ
เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เฮ้ยตายแล้ว3แล้วอีกคนนึง ตอนนี้เกินมาดิมาห้องนี้มาห้องนี้โอ้โห
เยอะ ไอ้เพื่อนขอโทษนะเพื่อนแต่เพื่อนเข้าไม่ทันนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ออกมา ทุกคนฟังหนูออกมา
ฮะ เฮ้ย พี่นาย น่าเสียดายมากเลยครับแบบนี้เราเกือบจะผ่านไปได้ด้วยกันแล้วนะครับแต่ว่าตอนสุดท้ายนะมีคนผลักพี่นายออกไปอ่ะโอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสงสารพี่นายมากเลยเนาะงั้นเอาไว้แมปหน้าเดี๋ยวพวกเรามาเล่นกันใหม่แล้วกันเนาะคุณเขาเนาะ ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ไปด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราเยอะๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ดี